กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ คลิปนี้พี่น้องสิมาอัปเดตพี่น้อง มีข่าวล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับหยังว่าติพี่น้อง ล่าสุดทางเพจดังของทางเพจสบายดีเนาะพี่น้อง เพิ่นกะได้ลงกรณีประเด็นนี้พี่น้อง ว่าในส่วนของการอนุญาตให้ถ่ายภาพหรือลงคลิปของน้องโตเกียวหรือว่าน้องนาริตะล่ะพี่น้อง แต่ล่าสุดเนาะที่ลงไว้เพิ่นบอกว่า ไม่ดราม่าเพราะแพรวพราวอนุญาตแล้ว ว่าซั่น ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือเป็นในส่วนของสิมีบางเพจเนาะพี่น้องเนาะ ทางเพจฉีกยิ้มนั่นเองพี่น้อง เพิ่นกะได้มีการโพสต์ไว้เนาะพี่น้อง บอกว่าทุกคลิปของน้องโตเกียวในเพจนี้ พี่แพรวอนุญาตให้ลงนะครับ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมีในส่วนของเกิดประเด็นถกกันคือเก่าพี่น้อง ทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ ก็ถกประเด็นนี้เกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกเหมือนเดิมพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ก็สิมีในส่วนของคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ เว้าถึงว่าแซะพ่อเขา ด่าพ่อเขา แต่ถ่ายรูปลูกเขาหากิน อยากหัวคน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า พ่อไก่เห็นหรือยัง จัดการด่วนเลย ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาลูกเขามาลงแบบนี้ได้ยังไง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะก็บอกว่า ไหนมันว่าพวกมันดังวะ แน่จริงอย่าถ่ายคลิปลูกคนอื่นเขาสิ ว่าซั่นว่าพี่น้อง เนี่ย บางคนก็บอกว่า ในเมื่อแม่เขาอนุญาตให้ลง ทำไมจะถ่ายไม่ได้ ว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ก็บอกว่า จะเอาข้อกฎหมายไหมล่ะ ตอนนั้นยังมีเรื่องถึงศาลเลย ที่มีคนถ่ายน้องๆ อย่าลืมข้อนี้นะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะก็บอกว่า นางเอกจิตใจดี มีเมตตาต่อคนรอบข้าง ว่าซั่นว่า รักพระเอกแล้วก็รักคนรอบข้างพระเอกนำ ว่าซั่นว่า อีกอย่างน้องๆ ก็น่ารักค่ะ มุมน่ารักน่ารักของน้องๆ นานๆ ถ่ายครั้ง ไม่ได้มาถ่ายทุกวัน ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนก็บอกว่า ก็ดีนะคะ ลงให้เห็นความน่ารักสดใสของน้องๆ ว่าซั่นว่า แต่ก็มีหลายคอมเมนต์ล่ะพี่น้องเนาะ ก็บอกว่าอยากให้บอสบิ๊กจัดการแน่ ว่าซั่นว่า คอมเมนต์ก็บอกว่าจะรอดูต่อไปว่าบอสบิ๊กจะจัดการเรื่องนี้ยังไง ว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ก็บอกว่า รู้ว่าแม่แพรวอนุญาตถึงลงได้ ลงเยอะๆ เลย เอาเด็กๆ เล่นกับพระเอกก็ลงได้เลยนะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะ คิดเห็นจังใดในเรื่องนี้พี่น้อง กะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า